เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ใหม่นะ เราจะทำที่สัญญา มีเวลาที่เราต้องงดงาม เห็นไหมครับเห็นไหม
พอแล้วนะ เราร้องแค่นี้พอ
เห็นไหม
เดี๋ยวลุงตู่เรียกไปปรับทัศนคติพอแล้วโอเคไหม
สติคือเลย
เอาไปคุม <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผมดร.ชาลอว์และก็
มันโก
ชื่ออะไรฮะ
นี่มันโก